ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระเถรานุเถระขอเจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ธรรมนำชีวิตกับช่วงมมรคู่ไทยนะฮะมมรก็คือมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะฮะมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาวันนี้ในช่วงมมรคู่ไทยได้รับความเมตตาเป็นอย่างสูงนะฮะจาก ผู้บริหารระดับสูงของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ท่านเป็นผู้บริหารในตำแหน่งรองอธิการบดีนะฮะและยังเป็นพระสังฆาธิการเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร วันนี้ท่านพร้อมอยู่ตรงนี้แล้วขอเชิญทุกท่านได้น้อมนมัสการพร้อมๆกันนะฮะท่านพระอาจารย์พระมหาฉัตรชัยสุฉัตตชโยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ถวายความเคารพครับท่านรองอธิการบดีครับผม
ครับผม
ครับผมวันนี้ก็มาพบปะกันอีกวาระหนึ่งในสถานการณ์ที่เรายังอยู่ท่ามกลางวิกฤตนะฮะวันนี้เลยขออนุญาตเพื่อให้เป็นไปตามระเบียบของทางสาธารณสุขนะฮะวันนี้ทั้งสองรูปก็ต้องสวมเฟสชิลด์นะฮะเฟสชิลด์เพื่อป้องกันการระบาดแม้ว่าจะอยู่ในสตูดิโอหรือจะแค่สองคนก็ตามเพื่อเป็นไปตาม
สาธุ สาธุ
กระทรวงสาธารณสุขได้ขอความร่วมมือไว้ครับท่านรองครับผม
ตามมาตรการ ครับ
ท่านรองครับช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแวดวงพระพุทธศาสนาเนี่ยเรา เริ่มจะเห็นข่าวแปลกๆออกมาเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อ
ครับ
การปฏิบัติตัวหรือแม้แต่ การกินอยู่ขบฉันอะไรต่างๆเนี่ยฮะเริ่มมีข่าวแปลกๆมาเยอะก็เลยอยากจะขอเมตตาวันนี้จากท่านรองอธิการบดีว่าตามหลักธรรมของทางพุทธศาสนาในเรื่องความเชื่อเรื่องความเห็นในทางพุทธศาสนาเรามีหลักการมีตัวชี้วัดในทางพุทธศาสนาอย่างไรบ้างครับว่าอะไรที่ควรเชื่ออะไรไม่ควรเชื่อครับผม
คือ ประเทศไทยเรา
ครับ
นะที่รับพระพุทธศาสนามานี้เนี่ย มันก็มีพัฒนาการต่างๆหลายทาง
ครับ ครับ
นะอย่างหนึ่งก็คือว่าพระพุทธศาสนาแบบไทยนั้นนะ เราจะมีการผสมผสานระหว่างพิธีการ
ครับ
นะและก็ความเชื่อที่เป็นสัมมาปัญญาเนี่ย มาเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเราก็เป็นอันรู้กันแหละว่า
ครับ
เราก็จะยึดถือพระพุทธศาสนาในลักษณะเป็นสัมมาปัญญา
ครับผม
ในการปฏิบัติที่ถูกต้องครับเราไม่ได้เอาพิธีการเป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าพิธีการอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการเสริมให้มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาแต่ไม่ใช่ส่วนสำคัญของพระพุทธศาสนา
ครับ อืม ครับ
แต่หลายท่านก็เอาเรื่องของพิธีการเหล่านี้มาเป็นเรื่องของความสำคัญ
ครับ
นะทำให้พระพุทธศาสนาหรือความเข้าใจพระพุทธศาสนาอาจจะคลาดเคลื่อนไปบ้างครับ
ครับผมเอาประเด็นยกตัวอย่างที่เห็นเป็นเรื่องค่อนข้างสะเทือนใจแล้วก็เกิดความสับสนกับชาวพุทธ มีกรณีที่ว่า เราสามารถถวายอวัยวะหรือแม้แต่ว่าหั่น ศีรษะของตัวเองเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ตรงนี้เป็นอย่างไรครับผม
ตัวนี้เป็นประเด็นละเอียดอ่อนครับ
ครับ
นะพูดในลักษณะเป็นเรื่องของถ้าเกิดว่า มันมีสิ่งอันตรายอยู่สองอย่าง
ครับ
นะเวลาเราปฏิบัติธรรมะหรืออยู่ด้วยกันเนี่ยศีลกับทิฏฐิเป็นเรื่องสำคัญครับ
อืมครับผม
พระอยู่ด้วยกันเนี่ยศีลไม่เท่ากันคือปฏิบัติไม่เท่ากันเนี่ย
ครับ
เป็นปัญหานะนำไปสู่การแยกเป็นนิกายต่างๆ
ครับผม ครับผม
ทิฏฐิไม่ตรงกันนะยิ่งสำคัญ แต่ความคิดเห็นต่างๆไม่ตรงกันนะเพราะฉะนั้นสองอย่างเนี่ยศีลกับทิฏฐิเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญครับ
ครับผม ครับ
ทีนี้ประเด็นในเรื่องของความละเอียดอ่อน
ครับ
ดังที่กล่าวมานี้เนี่ย ความเชื่อหรือลักษณะของการประพฤติปฏิบัตินั้นน่ะ มันมีความเด่นชัด ในแง่ว่า ภายหลังมันมีคัมภีร์หนึ่งเกิดขึ้น
ครับ
นะลักษณะของการพูดถึงพระโพธิสัตว์ลักษณะของการพูดถึงการบำเพ็ญเพียรนั้นน่ะมันออกไปในลักษณะสุดโต่งครับ
อืม ครับ
นะคัมภีร์อนาคตวงศ์อย่างที่เราทราบนั่นแหละนะ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยปราชญ์ทั้งหลายท่านยืนยันว่าการทำในลักษณะแบบนั้นน่ะ มันเป็นการ ทำในลักษณะที่สุดโต่ง
อืม
นะ บางครั้งอาจจะเป็นการเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนเสียด้วยซ้ำนะครับเป็นความวิปลาสเป็นความ
ครับ อ๋อ
คลาดเคลื่อนไป
ท่านรองอธิการบดีครับพูดถึงความวิปลาสในทางพระพุทธศาสนาเรามักจะได้ยินคำทั่วไปว่าไอ้คนนี้วิปลาสแล้วคนโน้นวิปลาสแล้วแต่ถ้าวิปลาสในทางพระพุทธศาสนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจัดเรื่องวิปลาสไว้ยังไงครับ
คือเรื่องวิปลาสเนี่ยความหมายตรงกับที่เราเข้าใจเลย
ครับ ครับผม
นะความวิปลาสก็คือความคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงนะ
อืม
ถูกแล้วที่เราเข้าใจแล้วคำนี้เราก็เอามาใช้ถูกต้อง
ครับผมครับ ครับ
ในศัพท์ทางการของสังคมไทยหรือของประเทศไทยเรานะครับทีนี้ย้อนไปว่าเทียบกับทางที่มาพระไตรปิฎกนะภาษาบาลีแล้วเนี่ย
ครับผม ครับ
วิปลาสที่ท่านพูดถึงเนี่ยมันมีอยู่3ระดับ3 อย่างนะครับ
ครับผม
สัญญาวิปลาสนะ แล้วก็ จิตตวิปลาส
ครับผม
นะข้อที่3ก็คือทิฏฐิวิปลาสครับ
ครับผม
3อย่างนี้มันเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
เขาทำงานกันยังไงครับสัญญาจิตตะและทิฏฐินะฮะ
ทำงาน มันส่งต่อไปด้วยกันครับนะผมยกตัวอย่างนะเช่นสัญญาวิปลาสเนี่ย
ครับผม ครับผม
การจำได้หมายรู้ที่ผิดเพี้ยนนะเช่นเราไปเห็นตอไม้ เราคิดว่าเป็นงู
ครับผม
นั่นก็คือสัญญาวิปลาสว่าอ้าวจำผิดว่าอ้าวนั่นคืองูนะ
อืมครับ
พอสุดท้ายแล้วมันก็จะไปปรุงแต่งให้จิตคิดตามว่าอ๋อตรงนี้มันมีงูนะ
ครับ
แล้วก็จะ หมายรวมว่าโอ้ตรงนั้นงูเต็มไปหมดเลยก็จะกลายเป็นจิตตวิปลาส
ครับ
พอจิตตวิปลาสปั๊บ ความเชื่อก็จะเกิดขึ้นมาแล้วเป็นทิฏฐิวิปลาสความเห็นว่าโอ้ตรงนั้นมีงูนะงูเต็มไปหมดเลย
ครับ ก็เลยไปกันใหญ่เลย
ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ
ครับ
เช่นเดียวกันเช่นเดียวกันกับ การที่จะทำให้ใครเชื่อตามหรือสอนนะครับ พอให้คนอื่นเขาเชื่อตามในสิ่งที่สอนเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ย มันจะผิดจะถูกไม่รู้ล่ะแต่ว่าเมื่อสอนให้คนเข้าใจเป็นแบบนั้นแล้วเป็นสัญญาเป็นความจำไปแล้ว
ครับ
มันก็จะเข้าสู่กระบวนการของจิตตะนะคือการปรุงแต่งหรือการคิดต่อไป
ครับ
แล้วนำไปสู่ทิฏฐิเชื่อมั่นยึดถือแล้วนะครับ
ครับ ทีนี้ในทางกลับกันถ้าเราจะดำเนิน ตนดำเนินพฤติกรรมต่างๆไม่ให้ก้าวไปสู่ความวิปลาสเนี่ยเราต้องระวังอะไรแล้วเราต้องมีหลักธรรมอะไรประจำใจบ้างครับ
คือมรรคมีองค์8ครับ
ครับผม
ข้อแรกเลยพระพุทธเจ้าใส่คำว่าสัมมาทิฏฐิ
อื
นะสัมมาปณิหิตังจิตตังเป็นเรื่องสำคัญครับจิตที่ตั้งเอาไว้ถูกต้อง
ม ครับ
ย่อมจะนำความสุขมาให้นะครับนั่นก็หมายความว่าทำอย่างไรจะให้เป็นสัมมาทิฏฐิล่ะ นะสัมมาทิฏฐิก็หมายความว่า จำได้หมายรู้หรือคิดหรือทำในสิ่งที่มันถูกต้องมันก็ต้องเข้าไปสู่หลักของอริยสัจสี่
ครับ
ค้นไปหาเหตุที่ถูกต้องว่า ทุกข์คืออะไรนะหมายความว่าตัวต้นเหตุคืออะไร
อืม
แล้วสมุทัยของทุกข์นั้นคืออะไร ผมว่ามันก็กลับมาตรงที่หลักการของเหตุและผลตรงนี้ที่จะทำให้เราเข้าใจแล้วก็ไม่วิปลาส
ครับผม
นะเพราะการวิปลาสนั้น
<chuckles>
เป็นการยึดมั่นถือมั่นนะ ยึดมั่นถือมั่นและเข้าใจในลักษณะว่า เมื่อเห็นแบบนี้แล้วมันก็จะต้องเป็นแบบนี้แล้วก็เชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็นซึ่งบางครั้งอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้นะครับ
ครับผม ครับผม ครับผมครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องสำคัญของชาวพุทธยุคปัจจุบันนะครับพี่บุญครับ
ครับ
ในนามของรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเราได้ เรียกว่าผสมผสานเนื้อหาเหล่านี้นะฮะด้านธรรมะพวกนี้เข้าไปในหลักสูตรการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยอย่างไรบ้างครับ
เรามีการ วิเคราะห์พระไตรปิฎก
ครับผม
วิชาที่เราใส่เข้าไปก็คือการวิเคราะห์ ศึกษาเนื้อหาจากพระไตรปิฎกครับ จริงๆมหามกุฏเราเนี่ยศึกษาพระไตรปิฎก
ครับ
นะซึ่งเป็นพระราชปุจฉาอย่างที่บอกนะว่าทำยังไงเราจะเรียนพระบาลีให้เข้าถึงพระไตรปิฎกเนี่ยจริงๆถูกต้องนะพระบาลีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะเก็บเอาไว้บนหิ้งหรือ
ไม่ใช่ทรงจำเก็บไว้บนหิ้งอย่างเดียว ครับผม ไว้กราบอย่างเดียวนะ
ไว้กราบอย่างเดียวครับ แต่ว่า เราต้องเรียนรู้เพื่อศึกษาให้มันถึงที่สุดนะ
ลงสู่การปฏิบัติได้จริงๆ
ถูกต้องครับ
ครับผม
ถ้าศึกษาแล้วนำไปปฏิบัติได้เนี่ยมันก็จะเข้าสู่กระบวนการที่ครบถ้วนคือปริยัติปฏิบัติปฏิเวทครับ
ครับผม
ความเชื่อนะ มันเป็นต้นทางที่เป็นแนวทางที่จะทำให้เรานั้นได้ประสบพบเจอกับสิ่งต่างๆอย่างแน่นอนครับ
ครับผม
แต่ว่าเชื่ออะไรพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าให้เราเชื่อด้วยปัญญานะเป็นการเพิ่มพูนศรัทธาด้วยแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีปัญญากำกับ
วันนี้ชัดเจนมากครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรองอธิการบดีครับผมท่านญาติโยมสาธุชนนะฮะวันนี้สรุปชัดเจนว่า ความเชื่อนะฮะหรือว่าศรัทธาในทางพุทธศาสนานั้นเป็นสิ่งสำคัญนะฮะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าความเชื่อนั้นต้องมีปัญญาเป็นตัวกำกับไปด้วยก็จะทำให้ความเชื่อของท่านนั้นมีเหตุมีผลนะฮะด้วยปัญญามากำกับและจะเป็นประโยชน์กับท่านทั้งหลายในการเคารพนับถือพระพุทธศาสนาเมื่อเราเคารพนับถือแล้วเราก็น้อมนำหลักธรรมในศาสนาไปเป็นข้อปฏิบัติในชีวิตประจำวันท่านทั้งหลายก็จะได้พบกับความสุขความเจริญในพระพุทธศาสนาอย่างแน่นอนนะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะขอทุกท่านจงมีความสุขความสวัสดีความเจริญในพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร